สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Alpha Ace เนาะหรือชื่อเดิมนะครับ The Origin Mission นั่นเองนะผู้ชมครับผมสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว CS:GO เนาะ ยิงเข้าไปครับผมจริงๆก็จะมี การซื้อปืนนะครับเมื่อเราอยู่ฐานอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีประเภทปืนต่างๆให้เราซื้อไม่ว่าจะเป็นปืนกล sniper นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ที่เราสามารถซื้อเข้ามาเล่นกันได้นะครับนี่ดูดิ scope ก็แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับถือว่ากราฟิกค่อนข้างดูดีประมาณนึงเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว team deathmatch ปกติเนาะก็คือยิงให้ได้ครบ50ตัวก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปเลยท่านผู้ชมครับ นี่ระเบิด ตุ้มไป ตุ้มไหมตุ้มไหม โอ้โหโดนแบบกำลังเปลี่ยนลูกกระสุนปืนเลยท่านผู้ชมครับ โอ้โหอะไรกันครับนี่อ่ะ นี่ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะจริงๆมีการโชว์ปืนด้วยเดี๋ยวดิให้พูดก่อน <laughs> มีการโชว์ปืนด้วยนะครับที่เรากดคำสั่งแบบเนี้ยมันก็จะมีการโชว์ปืนแบบนี้ นี่ ปืนพกก็มีท่านผู้ชม นี่ Eagle หรือเปล่าเนี่ยปืนที่ผมใช้ยิงเมื่อกี้ ถือว่าน่าสนใจไหมล่ะ สำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด่านหนึ่งที่แบบก็น่าสนใจไหม มันปิงหรืออะไรก็ไม่รู้นะมันยิงไม่แตกอะเนาะ <laughs> แล้วเราก็โดนยิงจนแตกนะผู้ชม อะไรกันครับนี่อ่ะ28-20เนาะก็ถือว่าพอสมน้ำสมเนื้อนะ โอ้ทำไมเขาเยอะจังวะ เอาระเบิดไปกินดิ ทำไมเขาเยอะกันจังเดี๋ยวจะมีคนถามพี่ทำไมพี่ไม่แรงเนี่ยมันยิงโดนตัวเยอะแล้วระเบิดก็เพิ่งระเบิดนะ คืออะไรวะ เฮ้ย34-25ท่านผู้ชม อะไรกันครับนี่จริงๆสามารถเก็บปืนผู้เล่นอื่นได้ใช่ไหมที่ตกพื้นเนาะ เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แบบ easy เลยท่านผู้ชม เอาระเบิดไปกินเลยอ่ะปาไปก่อน ไปยิงเขาที่ฐานเลย <laughs> โหดเกินไปหรือเปล่า ไม่ได้โหดนะคือ map มันเล็กมากเลยนะครับสำหรับ map ตัวนี้เนาะเนี่ยรอเกิดปุ๊บแล้วก็ยิงกันเลย โอ้โหโดนข้างหลังโดนมีดด้วยหรือเปล่าวะ อะไรกันครับนี่ เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิถอยก่อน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  เอามา นี่เรียบร้อยครับผม จบแล้วนะครับ เสียดายเดี๋ยวเราดูปืนอื่นๆกันบ้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว sniper เอ้าจบแล้วนะครับยังไม่ได้ดู sniper เลยนะอันนี้เป็นแค่ map หนึ่งนะครับของตัวเกมนะครับตัวเกมมีอีกทั้งหมด น่าจะอีกหลาย map นะครับคือมันจะเป็นช่วง tutorial ที่แบบเขาเรียกอะไร ยังอยู่ในช่วง tutorial นะครับก็คือบังคับนะส่วนใหญ่ที่เล่นก็จะเป็นบอทผสมกับคนนะครับยังไม่ได้เป็นแบบคนหรือผู้เล่น 100% นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ผมเล่นเนาะยิงได้17นะครับตาย6นะครับประมาณนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นจริงๆมั้งที่เหลือก็น่าจะเป็นบอทนะครับผสมผสมกันนะในช่วงแรกเนาะนี่ครับโลโก้เดียวกันนะครับ The Origin Mission เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมันเปลี่ยนชื่อเป็น Alpha Ace เฉยๆ โอเคครับผมก็ชมบรรยากาศ gameplay กันไปคร่าวๆแล้วนั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของพวกเมนูต่างๆ วิธีการเปลี่ยนชื่อการตั้งค่ากราฟิกเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมวิธีการเล่นกับเพื่อนอะไรทำนองนี้นั่นเองนะผู้ชมครับก็ด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีชื่ออยู่เนาะผมเข้าแบบไม่ผูกบัญชีนะก็จะเป็นชื่อ AAA10 อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับให้เรามาตรงนี้แล้วก็มาที่ตัว setting ทางด้านขวามือตรงนี้นะผู้ชมแล้วก็กด edit username นะครับ นี่ตรงนี้เหมือนจะมีบัตรฟรีให้ใช้มั้งครั้งแรกนะครับเนี่ย ใช้บัตรตัวนี้ นี่ครับก็เปลี่ยนได้แล้ว ครั้งต่อไปอ่ะคิดว่าเราไม่มีบัตรแล้วไงคือเขาให้บัตรฟรีมาทำการเปลี่ยนชื่อแค่ 1 ครั้งนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับวิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับให้เราไปที่ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็ copy ID ตัวนี้มาก่อนนะครับอย่างแรกก็คือให้เราทำการ add เพื่อนให้เรียบร้อยเนาะในส่วนของตัวโซเชียลด้านล่างตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ อันนี้เขาเชิญมาเนาะแล้วก็เอา ID มาใส่ บริเวณที่เราจะค้นหานะครับเนี่ยแล้วก็กดค้นหาเมื่อเราค้นหาเรียบร้อยนะครับให้เราเขาเรียกอะไร ให้เรากด follow เพื่อนไว้ครับมันจะมีให้follow นะครับ เดี๋ยว นี่มันจะมีให้ขึ้นบวกแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่เป็นการ add นะมันจะเป็นการ following นะครับก็คือเหมือนการกดติดตาม Twitter ไว้หรืออะไรแบบนี้นะครับกดติดตามแฟนเพจไว้ เนาะเวลาที่จะเชิญมาเล่นนะครับมันจะมีอยู่2โหมดที่เราสามารถทำได้เนาะก็คือ quick match quick match ตรงนี้ก็คือเรากดเชิญเพื่อนมาเลยนะครับสมมติว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับหรือออนไลน์อยู่เนี่ยเรากด invite ตรงนี้เลยนะครับมันก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งตัวละครได้นะครับด้านขวาล่างตรงนี้ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวละครเนาะ นี่ ถือปืนทำได้หมดนะครับเท่ๆเท่ไหมอะไรแบบนี้นะเพื่อนก็จะเข้ามาแบบนี้เราก็เชิญได้อีก อะไรทำนองนี้ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการเชิญแบบรวดเร็วนะ ต่อมานะครับก็อีกวิธีหนึ่งก็มาที่ Start Game นะครับมีโหมด Rank โหมดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม 5v5 นะครับ 8v8 อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดไฮไลท์เลยนะครับก็คือเราสามารถสร้างห้องตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมนี่ครับกดสร้างห้องเลยเนาะก็จะมีตัวโหมด อยู่ประมาณ2โหมดมั้ง <coughs> สำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็มีแผนที่อยู่ประมาณ6แผนที่นะครับเนี่ยเห็นปะ สมมติเราเลือกสักแผนที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วเรา confirm นี่ confirm เรียบร้อยใช่ไหมครับทีนี้นะครับในห้องเนี่ยเราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะครับนี่ทางด้านขวามือเห็นปะมันจะมีปุ่มเชิญเพื่อนอยู่ หรือเราเบื่อๆนะครับเราจะไม่รู้จะทำอะไรเราสามารถเชิญในส่วนของตัวบอทเข้ามาได้นะครับเนี่ย <coughs> มันจะมีการเพิ่มบอทนะครับบอทมันก็จะมีบอทแบบนี้นะครับลบไปเลยนะครับ Add bot นะครับ easy bot หรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเรา add ปุ๊บเราสามารถกด start เข้าไปได้เลยเนาะเนี่ย start ปุ๊บนะครับคนที่เราเล่นด้วยนะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบอททั้งหมดนะครับมันจะมีชื่ออยู่นะ easy bot easy bot ถ้าเป็นผู้เล่นจริงๆหรืออะไรแบบนี้ก็จะเป็นชื่อคนไปเลย นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากเล่นกับคนอื่นอยากเล่นกับบอทนะครับเกมนี้ก็สามารถสร้างห้องเล่นคนเดียวแล้วก็สร้างบอทได้ด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับมันก็จะมาแบบนี้เลยแล้วที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้มันก็จะเป็นบอททั้งหมดเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปยิงสักตัว2ตัวเนาะในส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชม นี่ เราจะไปจุด B ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราดูกันว่าจะมีในส่วนของตัวบอทหรืออะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า เนาะ โอเค นี่ โดนกันดึงดึงดึง นี่ครับบอท นี่เห็นว่ามันจะมี easy bot อยู่นะครับที่เป็นชื่อของตัวละครเนาะ ก็คือเราเล่นกับบอทแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นี่ครับเห็นปะหลังไวๆหลังไวๆยิงเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกสักนิดหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านขวาบนเนาะทางด้านขวาบนนะครับมี setting อยู่นะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนมาที่ในส่วนของตัว Picture ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับสามารถปรับได้แค่นี้แหละอันนี้จะเป็น smooth นะครับสังเกตตัวหนังสือก็ได้มันจะเบลอนะครับนี่และการปรับปุ่มนะครับอยู่ที่ Control นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะ เอาปุ่มฝั่งไหนนะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะ ทีนี้ปุ่มนะครับเราสามารถเซตได้เนาะกดที่ edit นะครับเราก็สามารถ ดูได้นะครับแต่ละปุ่มเราจะ ทำอะไรนะครับทำให้ใหญ่ขึ้นทำให้ ใสทำอะไรแบบนี้สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ